สถิติ 3 อย่างนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ในโลกของฟุตบอล อย่างแรกกับคริสเตียโนโรนัลโดได้สร้างสถิติด้วยการเป็นนักเตะที่ลงเล่นไปแล้ว 1,200 นัดตลอดอาชีพนักฟุตบอลของเขา โดยที่อันดับหนึ่งนั้นเป็นของปีเตอร์ชิลตันที่ลงสนามไป 1,390 แมตช์ต่อมากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ปัจจุบันยิงไปแล้ว 200 ประตูให้กับลิเวอร์พูล โดยแบ่งเป็น 148 ประตูในพรีเมียร์ลีก 42 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก 5 ประตูใน FA คัพ 3 ประตูในยูโรปาลีก 1 ประตูในถ้วยลีกคัพ และอีกหนึ่งลูกสุดท้ายในคอมมูนิตี้ชิลด์สุดท้ายกับสถิติที่น่าตกใจมาจากสโมสรเจ้าคอนเทนต์ณเวลานี้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยหลังจากการ retire ของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันผู้ซึ่งคุมทีมมายาวนานกว่า 27 ปี ในตอนที่ป๋ายังคุมอยู่นั้นยูไนเต็ดแพ้ในบ้านไป 34 นัดในพรีเมียร์ลีก แต่ตอนนี้แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 35 นัด นับตั้งแต่ป๋าเฟอร์กี้ได้อำลาโรงละครแห่งความฝันนี้ไป